สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Formula in Focus นะคะสำหรับเสาร์นี้ค่ะตั๊กพาคุณผู้ชมมาที่งานเปิดตัว TOYOTA ALTIS ใหม่นะคะ เขาบอกเป็นรุ่นที่ 11 แล้ว เปิดมาทั้งหมด 48 ปีนะคะ ความเป็นมาของเขาเป็นอย่างไรเนี่ย เราเห็นกันได้เลยนะคะ วิวัฒนาการเขามาทำให้ดูเป็นรุ่นๆไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่ารุ่นใหม่ล่าสุดจะเป็นยังไงค่ะ แต่ที่เห็นอยู่นี่รุ่นแรกค่ะ เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด ได้จัดงานเปิดตัว TOYOTA ALTIS ใหม่ ภายใต้แนวคิด All New Corolla ALTIS So Excited ณ ศูนย์แสดงสินค้าและนิทรรศการนานาชาติไบเทคบางนาค่ะ TOYOTA ALTIS ใหม่เข้ามานั่งในใจคนไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2509 โดยรุ่นแรกและรุ่นที่ 2 ถูกผลิตจากโรงงานของ TOYOTA ในประเทศญี่ปุ่น ต่อจากนั้นตั้งแต่รุ่นที่ 3 จนถึงรุ่นปัจจุบัน นั่นคือรุ่นที่ 11 ถูกประกอบขึ้นในโรงงานประกอบรถยนต์ประเทศไทย TOYOTA ALTIS ถือเป็นรถยนต์รุ่นสำคัญที่สุดรุ่นหนึ่งของ TOYOTA ประเทศไทย ด้วยยอดขายตลอด 48 ปี ที่ Corolla เปิดตัวในประเทศไทย สามารถทำยอดขายไปได้ถึง 670,000 คัน และที่งานเปิดตัวนี้ มิสเตอร์เคียวอิจิ ทานาดะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่า TOYOTA ALTIS เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของ TOYOTA แถมยังได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วโลก ด้วยยอดขายที่สูงกว่า 40 ล้านคัน โดยครั้งนี้ TOYOTA ALTIS ใหม่ ได้รับการออกแบบให้เป็นรถที่โดดเด่นทั้งด้านรูปลักษณ์และสมรรถนะ ด้านมิสเตอร์ชินอิจิ ยาสุอิ หัวหน้าวิศวกร Toyota Motor Corporation ญี่ปุ่นกล่าวว่า TOYOTA ALTIS ใหม่ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้แนวคิด วากุโดกิ หรือสร้างความพึงพอใจเหนือความคาดหมายของลูกค้า ด้วยการออกแบบภายนอกใหม่ทั้งหมด ปรับฐานล้อให้ยาวขึ้น ห้องโดยสารภายในกว้างขึ้น สวยขึ้น ล้ำสมัยขึ้น แถมยังภูมิฐานขึ้น และที่สำคัญ สมรรถนะของเครื่องยนต์ก็ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ โดยมิสเตอร์ชินิจิได้ให้ข้อมูลกับเราว่า Altis ใหม่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เชื่อว่าเมื่อทุกคนได้สัมผัสกับ Altis ใหม่แล้ว จะรู้สึกถึงความพิเศษทั้งในด้านสมรรถนะและการออกแบบที่สมบูรณ์แบบ Altis ใหม่มีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 8 รุ่นกับอีก 6 สี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 769,000 บาทค่ะ และนี่ก็คือ All New Corolla ALTIS ตัวใหม่ล่าสุดของค่าย TOYOTA นะคะ เรียกว่าสร้างความประทับใจกับผู้ที่ได้พบเห็นแน่นอนค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะอยากจะเป็นเจ้าของ All New Corolla ALTIS ใหม่แล้วก็แวะไปได้ที่โชว์รูมของ TOYOTA ทั่วประเทศค่ะ แต่วันนี้นะคะ Formula in Focus หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ